มาแล้วมาแล้วมาอู้หลายตัวหลายตัวหลายตัว อู้อู้หลายตัวหลายตัวครับมาแล้วปลาฝูงมาแล้วปลาฝูงมาแล้ว อุ้ยเขย่าแห้งแท้อุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวนั้นน่ะโลแน่นอนนั่นน่ะ อู้เสียดายจังวะ อืม อืมออกไปอีกแล้วมีแต่ปลาออกเท่านี้นี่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 ขาเงากับมี ยังเหลือยังเหลือ ยังเหลือครับยังเหลือ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย นี่มาลุ้นเซียนยอกันครับ หากินรอบๆบ้านแล้วครับช่วงนี้บ่ได้ไปทางไกลรอบที่แล้วมากับหมานอยู่ นี่บ่ได้มาหลายมือแล้วล่ะเป็นจังใดมือนี่เดี๋ยวมาลุ้นไปน้ำกัน สิหมานบ่หมาน หมายก็ หมายอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับเคยมานี่แหละ พอได้กินพอได้กับข้าวแลงครับ พอได้อาหาร ช่วงนี้หาอยู่หากิน น้ำห้วยน้ำหนองน้ำน้ำ งานบ่ค่อยมีแล้วครับหาปลากิน หากินแบบวิถีชาวบ้านแล้วครับหาไปมือๆไปหากินไปเรื่อยๆแล้วแต่จังหวะหมานบ่หมานน้ำแต่ละมือก็วัดดวงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมื้อนี้มันลุ้นกันเป็นจังใด ลมคือเก่าแล้วครับนี่บรรยากาศ ลมแห้งลมพัดแห้งครับช่วงนี้ ลุ้นไปเรื่อยๆวางยอรอปลา ยกแบบปัดดวงนะครับไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อวิถีชาวบ้าน ลุ้นอย่างเดียว มาแล้วครับประเดิมแล้วตัวแรก ปลานิล ใส่สวยๆลมกับพัดง้อนะครับลมแห้ง ใส่สวยๆลมง้อสามเส้นครึ่งครับแต่ว่าปลาก็จะใส่เจ็ดแปดเส้นแล้วครับ สี่เส้นขึ้นไปครับปลา ใส่สี่เส้นกันหน่อย ใส่ก็ต้องทอดแล้วครับปลาใส่แปดเส้น ประเดิมแล้วครับตัวแรก ลมแห้งปวดรูถือปลา ลมแห้ง ลมแรงคลื่นแรงครับ ไม่รู้ว่าปลาเข้ายอ ยอต้านลมครับ ช่วงนี้อุปสรรคเซียนยอคือลม มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ใส่สามตัวโลเลยนะ ตัวที่สามครับ ตัวใหญ่ๆสามตัวโลกว่า มันนี่ก็รุ่นโดนนะครับห่างๆ วางงอรอป่าลุ้นไปเรื่อยๆไม่รู้เมื่อไหร่ปลาจะมานะครับ ไม่มีอาหารไม่มีเหยื่อล่อวัดดวง ตัวที่สามแล้วครับปลานิล ลุ้นกันต่อ เราจะมาถือป่า ลมพัดแห้งเลย สวยๆครับใส่สี่ตัวโล ตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่สี่แล้ว อีกแล้วครับ หนึ่งตัว มารอบรอบโตครับ ลุ้นนานๆมาหนึ่งตัวก็ยังดี ลุ้นกันไปเรื่อยๆเรารู้ว่าป่าที่อยู่มุมไหนนะครับไม้กว้าง วัดดวงไปเรื่อยๆ วางยอรอป่า โอ้ ฝูงปลาสูบ ปลากระสูบสามตัว มันจะปลานิลเลย ปลาสูบน้อยครับ อุ้ย เกือบออกได้ บดินเลย อุ้ยว่าจะบุถือปลาลมแห้งคืนแห้งโทษ ไม่รู้ว่าปลาเข้ายอครับ คลื่นแรงลมแรง ใส่สวยๆสามตัวโล หนึ่งเต็ม รุ่นโดนแล้วครับนี่ รุ่นห้าง ปลาแต่ละมือก็ บ่คือกันนะครับ มือหมานมือบ่หมานนี่สิเป็นยังไงได้จับห่างๆอยู่ ลุ้นไปเรื่อยๆ อ่าอีกแล้วครับหนึ่งตัว วันนี้ลมแรงมากเลย ไม่รู้ว่าปลาเข้ายอ ยังไม่เจอปลาฝูงครับวันนี้ มีแต่ ใช้เดียว มารอบตัวนานมาที ควบป่านะอันนั้นนั่นนั่น อืมหนึ่งตัว มา แล้วหนึ่งตัว อืมคือปลาแล้วจุนั่นปลาลิปลาลิ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่ ตัวนี้ครึ่งโลแน่นอนเลย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ มาแล้ว ตัวใหญ่ครึ่งโลแน่นอนหกขีด ตัวตัวใหญ่แล้วครับวันนี้ตัวแรก อุ้ยออกไปซ้ำเหลือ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  เหลือครับเหลือ อุ้ยมันหนาออกได้ได้ปลาเหมือนกันนะยกย่อขึ้นสูงเลย ยกย่อสู่ล้มเอาไว้ครับปลาออกไปแล้ว หนึ่งตัว โอ้ยอดหลอดเลย ตัวนี้ ยกย่อขึ้นยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังมีอีก โอ้ยังว่ามาสองได้ตัวเดียว ตัวออกไปเงี้ยก็นี่นะจุนนะ ตัวนี้ก็นี่ โอ้ยลมแห้งเลย จับยอซอยเสียนยอครับ ลมแห้งคลื่นแห้ง ออกไปสองตัวแล้ววันนี้ มาคู่ได้ตัวเดียว ศูนย์ละศูนย์ละจุ ตัวเป็นไงก็แบบ ไอ้ ศูนย์แห้ง สี่ตัวโลสี่ตัวโลใช้สี่ตัวโล
ห้าตัวไม่พอรู้กัน
โอ้ยนั่นโอ้ยละโอ้ยตาย ไปเบิดเลย สามตัวแล้วครับวันนี้ปลาออกสามตัวแล้ว มีปลาจุปลามีปลา แล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย อุ้ยลมแรงครับอุปสรรคก็คือลม ตักปลาประทันก็ยกยอประทันปลาก็ย้อนลม สวยๆลมแรงเกิน ยาวย้อนอยู่ด้วยล่ะนั่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้หลายตัวหลายตัวหลายตัว อู้อู้หลายตัวหลายตัวครับมาแล้วปลาฝูงมาแล้วปลาฝูงมาแล้ว ปลาฝูงมาแล้วครับปลาฝูงมาแล้ว สี่ตัว ห้าตัว ห้าตัวครับ มาแล้วฝูงแรก ห้าตัว เจอแล้วครับปลาฝูงวันนี้ ปลาปลาปลา อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอีกฝูงแล้วอีกฝูงแล้ว สามตัวสามตัว สามตัว ไซส์เท่ากันเลย จับยอซอยเส้นยอครับนี่ ลมแห้ง นี่วะ มีสองตัวสองตัว สองตัวสองตัว สองตัวสองตัวไซส์ห้าตัวหกตัวโล นี่ก็ไส้ยอเจ็ดเส้นกับคาตัวหนึ่งปลาหุ่น สองตัวครับ อืมอืมอืม อืมโอ้หลายตัวหลายตัวอุ้ยตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยตัวใหญ่ก่อนตักตัวนี้ก่อนจุมันจะหลุด เดี๋ยวจะขาด จูจูหัวหมด โอ้ยมันเกือบโลเลยนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ใช่เกือบโลครับเมื่อกี้ ว่าขาดโลหน่อยนะผม เจอแล้วครับไซส์ใหญ่วันนี้ น่าจะ เกือบโล ขาดโลก็ขาดน่าจะนิดหน่อยครับเมื่อกี้ ไซส์ใหญ่ เสียระยะง้อขาดไปละเอ็นยี่สิบมา สามเส้นครึ่งเอ็นยี่สิบ อืมตะเพียน เป็นหองครับ เพียนออกไปแล้ว อืมอืมนี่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 อืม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 อุ้ยเขย่ายังแท้อุ้ยอุ้ยตัวนั้นน่ะโลแน่นอนนั่นน่ะ อืมเสียดายจังวะ อืม ตัวเป็นโลออกไปแล้วครับ แต่ว่าในยอก็เป็นฝูงครับจากโต
ดักไว้แล้วบ่ยืน
โอ้ยปิ่นบับออกไปเลยเสียดายเถอะวะ แต่มันบินแห้งเท่วะ โอ้ตายดิพ่อไอ้วะตัวตัวนั้นโลนั่นน่ะ ออกไปน่ะ
จะโอนขาย้อดักทั้งนี้ไว้แล้วมันบ่มาเด้อ
โอ้ยนี่นี่ก็ตัวตัวนั้นอีก โอ้เสียดายแท้ โลใหญ่ออกไปแล้วครับโลกว่าแน่นอนเมื่อกี้
เห็นเห็นตอนดูบ่
โลกว่าแน่นอน จากเลยเด้อกูกับมดเนียมป่า อืมอืม นี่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 อุ้ยเลยดีออกอีก เมื่อกี้ไซโลกว่าครับออกไป น่าเสียดายมากจับขายอช่วยเซียนยอครับลมแรง จากตัวสี่ตัว เพียงหนึ่งตัว เพียงหนึ่งตัว กีไซโลกว่าเลยครับออกน่าเสียดายมาก จะเจออีกหรือเปล่า ลมแรงอย่างมากเลยครับคลื่นแรง คลื่นพัดย้อบอกมีมีปลามีปลา มันก็ไม่รู้ว่าถือปลาแล้วคลื่นแห้งไปนะ ยบยบไปนะ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ อืมออกไปอีกแล้วมีแต่ปลาออกทั้งหมดนี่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 ขาย่อกับนี่ ยังเหลือยังเหลือ ยังเหลือครับยังเหลือ ยังเหลือสองตัวโอ้ยมาสามได้สอง นี่ดิ ปลาออกหลายตัวแล้วมันมีแต่แบบนี้ไงเลย โอ้ยออกอีกแล้วโอ้ยโอ้ยออกอีกแล้วโอ้ย รอบนี้ออกสองตัวเลย ออกไปสองครับอุ้ยเหลือหลายตัวเหลือหลายตัวหมาฝูงปลาฝูง ฝูง ตัวหกตัว ออกไปสองครับเหลือหกตัวโอ้มันมาฝูงไงเว้ย ยกบดขึ้นไม่ไหวแล้ว มาปลาฝูงปลาฝูงออกไปสองเลยครับเมื่อกี้ อู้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 ไม่แล้วไม่แล้วเกือบออกได้เกือบออกได้ มาอีกแล้ว โอ้ยลม ลมพัดอ่ะ สองตัว โอ้ยลมแรงครับ ลมแรงคลื่นแรงครับรู้ว่าปลาเข้ายอ เห็นมาปล่อยปลาโดดออกไปแล้วครับไม่รู้ว่าปลาถือปลา อืมก็คือถือปลาเลยวะ นึกงักซ้ำนี่ก็สูนแห้ง มันบ่มีคลื่น มีคลื่นน้ำ อืมอืม สูตรเลยโอ้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ น่าจะปัดสูตร สูตรแห้งแค่ตัวนี้
อยู่ หนู
ถึงนี่นี่แท้ หนึ่งตัวสวยๆครับ สามตัวโล ใช้สามตัวโล โอ้ ลมลม ลมพัดอ่ะ นั่นเอาอีกแล้วโอ้ย ขึ้น ยกจนที่สุดอยู่แล้วยังปล่อยให้ออกได้อยู่เออ น้อยเดียวนั่นเมื่อกี้
เมื่อวานนี่ถือนี่แหละ นี่ก็ถือ
ยอมยกนับนมนับอยู่นะวะ คือถือปลาแท้ถือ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  ปลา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  ลมแรงลมแรง สามตัวพวกนั้นนะ อู้ลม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  สามตัวสามตัว ตัวหนึ่งตะเพียน เพียนหนึ่งตัวครับนินสองตัว คลื่นแรง ขึ้นปลาหนัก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  ว้าว สียุบยุบ สียุบยุบ เกิดออกเกิดออก เกิดออกเกิดออก หนึ่งตัว ไส้หนึ่งตัวครับ ไส้ไส้ตัน ไส้ก็เก็บครับ ลม พัดงอสู่ลมมาไหว วางไว้ก่อน อืมอืม อืม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แต่ตัวมัน ศูนย์ หนึ่งตัว
โอ้ยผิด
อย่าง
มันอยู่ทางใต้ตัวนึง
เจอข้างใต้เตะ
อือ
ดุดไปแล้วแต่
อือ
ว่ามันเงียบเงียบวะ
มันขาดไปเบิ้งที่น่ะ
ว่ามันเงียบแห้งแท้วะ
อืม
วางทับมันดิน่ะ ว่ามันก็ตึงแห้งแท้ปลาตัวเดียว
เป็นเดียวเห็นอยู่ว่าปลาสองตัวน่ะ
โอ้มีหูขาดดูมันออกเลยจู้
ออก
มันขาดแล้วมันออกด้น ตัวนี้ไม่ใช่หลักว่า
มัน ครึ่งกิโลละเราเห็นตัวอยู่
ยังดิ้นมันขาดไปด้น หูรูเบิ่มเลยครับ ปลาพอมันขึ้นน้ำขาดมุดย้อขาดไปตัวนึง ว่ามันคือศูนย์แห้งแท้ว่าขั้นปลาตัวเดียว หมอมุดได้ก็แทกรุดแล้วบัดนี้ คือถือปลาแท้ คันบล้มก็รู้ว่ามันถือปลา นินหนึ่งตัวตะเพียนหนึ่งตัวครับ โอ้ออกไปแล้วตะเพียน คือถือปลาตะจุนั่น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  ว่ามันเงียบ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 ข้างหน้าไปโอ้ยออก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  ออกลม
อืม
ลมแห้ง โอ้โดดสูงครับ ตะเพียน อุ้ย อันนี้หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวโอ้โหโอ้
ขีดลงเลย
โอ้ล้มล้ม โอ้ล้มแห้งครับ
ไปเลย
ถือตานะว่า เน้นเน้นเน้น นั่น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  หนอตั้งสองตัวเพื่อน
เขาได้ลง บอกเขาลง
ลมแห้งโคตรอ่ะ ตักปลาไว้ด้วย อืม ลม